จะมองเห็นหรือเปล่า
ต้นไม้มองไม่เห็น
อะไร เดี๋ยวมีรถไฟมานะครับด่วนพิเศษ ทักษิณสามแปดนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆลงสะพานมาแล้วนะครับ อ่ามาแล้วครับ คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์แปดนะครับทำขบวนมาครับ เนี่ยวันนี้ขบวนรถ น่าจะทำเวลากันดีนะครับเพราะว่า โอ้นี้เพิ่งจะสิบโมงนะครับสามแปดมาแล้วนะครับ ครับขยับมาชมกันต่อที่สถานีรถไฟราชบุรีนะครับ วันนี้ผู้โดยสารก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวนรถเข้าจอดนะครับเป็นธรรมดาที่สองห้าห้า ธนบุรีหลังสวนนะครับ วันนี้ขบวนรถก็ ล่าช้าไม่เยอะนะครับประมาณสามสิบกว่านาทีนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ปกติบางวันนี่โหห้าโมงกว่าเลยนะครับก็จะมาถึงนะครับ เดี๋ยวไปรอติดตามชมบรรยากาศ ตอนขบวนสองห้าห้ามานะครับ อ้าววันนี้เป็นน้าต้อมทำขบวนนะครับแม่ใช้ฮิตาชิมาหลายวันนะครับ สี่หนึ่งสามห้าครับ สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับขบวนรถมาถึงนะครับ โอ้ผู้โดยสารเยอะเลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าห้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวนค่ะ
ช้าอยู่ สามสิบกว่านาทีนะครับ ขึ้นสินค้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอผู้โดยสารอีกหนึ่งคนนะครับ อ่าเนี่ยครับ
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อสถานีบางเข็มและสถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปค่ะ
โอ้โห เสียงสายพานดังลั่นเลยครับ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับว่าอนาคตตรงนี้จะโดนรื้อหรือเปล่านะครับ พูดถึงว่าถ้าเกิดโดนรื้อไปนี่ก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าเป็น ยุคคลาสสิกจริงๆนะครับ ในอนาคตเราอาจจะ ไม่ค่อยพบเจอกันแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะมีขบวนรถเข้ามานะครับเป็นรถด่วนพิเศษที่ สี่สิบสาม กรุงเทพสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้ก็ผ่าน สถานีรถไฟเจ็ดเสมียนมาแล้วนะครับ มาครับ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ วันนี้ช้าเยอะนะครับ สี่สิบนาทีเลยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่ สี่สิบสาม รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้โดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้จะเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นโดยสารบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ผู้โดยสารขึ้นหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ จากการที่ผมสังเกตนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ สังเกตว่าวันศุกร์นะครับจะเป็นวันที่ มีผู้โดยสารเดินทางเยอะนะครับ วันเสาร์ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ นะครับขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ครับคลิปนี้ก็จากกันไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามและรับชมนะครับไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ